โอ้ ไอช่อนครับผมช่อนใหญ่ครับ โอ้ ไอช่อนใหญ่ใช้ได้เลยครับขนาดนะครับ ขนาดใช้ได้เลยอะเดี๋ยวผมแกะก่อนนะครับ อันนี้ที่ใส่ขวดนะครับเพราะว่าเป็น ไว้สำหรับให้ ปลานั้นหายใจได้นะครับ มันจะ ปลาอะไรเอ่ยโอ้มีปลากายด้วย ไอช่อนอีกแล้วเห็นไหมครับ นี่ช่อนอีกแล้วครับผมขนาดสวยมากครับผมแล้วก็สลิดหนึ่งตัวนะครับ โอ้ ไม่รู้ปลาอะไรนะแต่มีกระทุ้งครับผมยังเป็นอยู่นะ กระทุ้งหนักด้วยครับ โอ้ดุกใหญ่อะ อุ้ย ไอช่อนครับผม โอ้ยไอช่อนอีกแล้วครับ นี่ฮะไซส์ขนาดโอ้โห สองตัวครับผมไซส์พับเซนนนะครับ ไอซักเกอร์ครับผม ไอ้ยา สองตัวปรากฏ โอ้นั่นไงบอกแล้วครับผมว่าต้องมีปลาช่อนครับผม โคตรใหญ่อะไซส์กิโลครับ ไซส์กิโลครับผม ไอช่อนนะดูอะ เนี่ยไซส์กิโลครับผมเนี่ย ไซส์กิโลแน่นอนครับผมไซส์นี้นะครับ สวัสดีครับพบกับผมวิถีคนหากินแบบบ้านๆนะครับวันนี้ก็จะมาดักนะครับไซนะครับนี่ครับเป็นไซพับนะครับ เดี๋ยวสักประมาณ 6-7 ลูกนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเหลือสักกี่ลูกนะครับเพราะว่าเมื่อกี้นะครับเป็นพม่าเยอะแยะมากมายครับผมมาหาบริเวณนี้นะครับ การหากินไม่ว่ากันครับแต่อย่าละเมิดของคนอื่นนะครับอันนี้ผมไม่ชอบเหมือนกันครับผมนะครับถ้าเจอนี่ก็ได้วัดกันสักหน่อยแล้วครับ นะครับสู้ได้ไม่ได้ก็แล้วแต่นะครับผม การหากินนะครับไม่เคย เอาของคนอื่นนะครับแต่คนอื่นก็อย่ามาเอาของเรานะครับผมนะครับ ถ้าพ่อแม่เคยสั่งสอนก็จะ มีมารยาทดีหน่อยนะครับผมนะครับไม่การในการหากินนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดักกันก่อนนะครับผมนะครับทั้งหมด10ลูกนะครับแล้วค่อยมาดูกันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูเป็นช่วงๆนะครับผมถ้าเกิด มีจุดวางนะครับผมมีจุดวางขากล้องนะครับโอเคครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม ไซพับนะครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ย โอเคครับเดี๋ยวขอ ไปดักตอนนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ค่อยมาดูกันพรุ่งนี้นะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ จะเหลือสักกี่อันนะครับ แล้วก็จะได้สักกี่ตัวนะครับพบกับผมวิถีคนหากินแบบบ้านๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันพรุ่งนี้ครับผม ตอนนี้ดักไปแล้ว1อันนะครับผมนะครับ เพื่อไม่เป็นการ เสียเวลาวิดีโอเยอะเกินไปนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาชมต่อพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับผมวิถีคนหากินแบบบ้านๆนะวันนี้ก็ผ่านไป3วันนะครับ กับการดักไซไว้นะครับไซพับนะครับ ของเซนนนท์นะครับ ไม่รู้ว่า จะยังอยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าพม่าเยอะเหลือเกินครับผมที่นี่นะครับ หากินแย่ง <laughs> คนไทยไปหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับผมว่าไซยังเหลืออยู่บ้างหรือเปล่านะครับ โอเคครับติดตามครับเดี๋ยวผมจะไปเก็บจากด้านบนลงมานะครับ อันนี้เป็นด้านล่างของฝายครับผม นะครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครับผมนะครับ เอาใจช่วยครับผม ขอให้ไซอยู่ครับผมนะครับ นี่นะครับ เมื่อกี้จากการที่เดิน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 มานะครับ แล้วก็ ปรากฏว่าเห็น ไซนั้น ลอยขึ้นมานะครับ ไซนั้นลอยขึ้นมานะครับ ไม่รู้ว่า เป็นเพราะ คนหรือเปล่านะครับ โอ้น้ำหนาวมาก ตอนนี้ก็9:30ครับผม น้ำโคตรหนาวเลย ตอนนี้น้ำขึ้นสูงนะครับ รู้สึกว่านะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ น้ำขึ้นสูง โอ้ย หนาวโคตร โอ้ย ไม่รู้ว่าไซจะอยู่ครบทุกอันไหมแล้วครับ อันนี้เป็นอันแรกครับผม จากอันสุดท้ายที่ดักนะครับ ไซพับครับผม ไซพับ เดี๋ยวมาลุ้นกันอันแรกว่ายังอยู่ไหมนะฮะ แต่อันที่สองอันถัดไปนะครับ เห็นมันลอยขึ้นมานะครับ เพราะว่าโดนคนขโมย อ๋อ อันแรกยังอยู่ครับผม อันแรกยังอยู่ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีปลาไหม แต่ว่าเห็น ตะไคร่ขึ้นแบบนี้ไม่น่าจะมีครับ เนี่ย ไม่มีฮะมีก็ ตายแล้วครับผมปลาหมอครับ เสียดาย แต่ปลาหมอไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่ ตายแล้วครับหนึ่งอันแรกนะครับเนี่ยใส่พับ โอเคเดี๋ยวไปดูอันที่สองกันครับผมนะครับว่า เป็นยังไงครับผมเพราะว่าเห็นมีการ รื้อลอยขึ้นมานะครับ เนี่ยใส่พับเก็บง่ายครับผมใส่กระสอบก็จบครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูอันที่สองครับ นี่นะครับอันที่สองนู่นนะลอยอยู่กับป๋องลอยอยู่ฮะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม กระป๋องลอยแบบนี้นะเหมือนโดนลื้อครับผมนะครับ โดนลื้อแน่นอนครับผม โอเค เดี๋ยวลองแกะดูก่อนครับ โอ้ ไอช่อนครับผมช่อนใหญ่ครับ โอ้ ไอช่อนใหญ่ใช้ได้เลยครับขนาดนะครับ ขนาดใช้ได้เลยอะเดี๋ยวผมแกะก่อนนะครับ อันนี้ที่ใส่ขวดนะครับเพราะว่าเป็น ไว้สำหรับให้ ปลานั้นหายใจได้นะครับ มันจะ ถ่วงตะข่ายขึ้นมาให้พ้นน้ำนะครับ นี่นะเดี๋ยวมาดูครับ โอ้ปลากดด้วย มีปลากดด้วยครับ นี่ฮะไอช่อนครับผม ขนาดสวยครับผมข้อมือนะครับ ขนาด2ตัวโล3ตัวโลนะครับ แล้วก็นี่ฮะปลากด1แต้มครับผมนะครับแล้วก็ไอช่อน1ตัว โอเคครับผมเดี๋ยวใส่กระสอบไว้ก่อนครับผมนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเพราะว่ามันหลายอันครับผมเดี๋ยวค่อย ไปวัดโชว์ให้ดูที่บ้านนะฮะโอเคอันที่2หมานครับผมอันที่2หมานนะครับใส่พับเซนนนท์ครับผม มาดูอันที่3กันครับ ว่ายังอยู่ไหมนะครับ อันที่3ครับผมอ๋อยังอยู่ใส่ยังอยู่ครับ แต่ไม่รู้ว่า จะหมานหรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องงมก่อน โอ้ปลาสลิดครับผม สลิด1แต้มที่เห็นนะครับ เดี๋ยวแกะก่อนครับผม โอเคมาดูครับ ไม่หมานครับผม <laughs> ได้สลิด1แต้มครับผมแล้วก็เต่า1ตัว นะครับ สลิด1แต้มแล้วก็เต่า1ตัวครับผม อันนี้ปล่อยนะฮะ ปล่อยนะ โอเคเดี๋ยวไปดูอันที่4กันครับ มาดูอันที่4ครับผมเห็นกระป๋องขึ้นมาอีกแล้วครับผม ไม่รู้ว่ายังไงนะครับ เห็นกระป๋องขึ้นมาอีกแล้วนะครับอันนี้เป็นไว้สำหรับถ่วง เห็นอะไรขาวๆข้างในโอ้ ไอช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ ช่อนใหญ่ครับพี่น้อง ช่อนใหญ่ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผม ชนแบบว่า สะเทือนเลยครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวแกะก่อนครับผม มันอาจนั่นไง มันอาจจะ นี่สักหน่อยนะครับเพราะว่าผมมือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งแกะนะครับ ไม่ได้มีขากล้องนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้ำลึกด้วยครับผมพอน้ำลึกมันก็ลำบากต่อการ จัดการนะครับผม แต่ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอ้ ขนาดโลเลยครับตัวนี้นะครับ ขนาดกิโลเลยครับพี่น้อง ขนาดกิโลเลยครับ ขนาดกิโลเลยครับพี่น้อง โอ้สุดยอดครับผมขนาดกิโลเลยครับ โอ้ย สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวมีเต่านะครับเดี๋ยวเอาเต่าปล่อยก่อนครับ นี่นะครับ ปล่อยครับผม โอเคเดี๋ยวเก็บครับก่อนครับผมใส่กระสอบก่อนนะฮะ ดูว่าขนาดกิโลเลยครับช่อน ไปดูอันที่5ครับ มาดูอันที่5ครับผม ขึ้นสูงอีกแล้วครับผมเนี่ยทุ่นนะ ไม่รู้จะเหมือนเมื่อกี้หรือเปล่านะครับไอช่อนนะ แต่ไม่มีการสะเทือนเลื่อนลั่นครับผมโอ้มี ตัวมีตัวครับ เดี๋ยวแกะก่อนครับผมมีตัวครับ เดี๋ยวแกะก่อนครับ ชนครับชน ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ แต่ส่วนมากถ้าเกิดกระทุ้งขึ้นมาแบบนี้นะครับก็คือปลาช่อนครับผม ไอช่อนมันชอบกระโดดนะครับกระโดดสวนนะครับ ไอช่อนชอบกระโดดสวนแต่เดี๋ยวเรามาดูกันครับผมนะ โอ้ ปลาอะไรเอ่ย ปลาอะไรเอ่ยโอ้มีปลาตายด้วย ไอช่อนอีกแล้วเห็นไหมครับ นี่ช่อนอีกแล้วครับผมขนาดสวยมากครับผมแล้วก็สลิดหนึ่งตัวนะครับ โอ้ ถ้าเกิดกระโดดกระป๋องโดดแบบนี้นะครับไอช่อนครับผมนะครับ ขนาดสวยครับผมขนาด2ตัวโลครับผมนะฮะ2ตัวโลครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเอาปลาเน่าออกก่อนฮะ <laughs> เหม็นมาก นี่นะครับ ช่อนท้องขาวครับผม เนี่ย ขนาดสวยครับผมนะครับ โอเคใส่กระสอบก่อนครับผม อันนี้ดักไว้3วันนะครับแล้วก็ปลาจะไม่ตายนะครับเพราะอะไรครับเพราะเรามีนี่ครับกระป๋องครับผมเพื่อที่จะให้มันลอยขึ้นแล้วก็ปลามีโอกาสหายใจนะครับผมเว้นแต่ว่าปลาจะติดข่ายนะครับแต่ปลาช่อนถ้าเกิด ติดแล้วนะครับแล้วมีกระป๋องลอยแบบนี้นะครับ ยังไงก็ไม่ตายครับผมปลาช่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเอาใส่กระสอบก่อนนะครับ แต้มที่5นะครับผมอันที่5ครับผมหมานครับผมช่อน3แต้มนะครับตอนนี้ช่อนใหญ่นะโอเค ดูอันถัดไปครับผม เดี๋ยวไปดูอันที่6กันครับไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนแล้ว จำไม่ได้ อันที่6นะครับ ปลาช่อนเยอะครับที่นี่ครับแต่ว่ามันหาจับยากนะครับ แต่ถ้าดักไซแบบนี้นี่ได้ครับผมนะครับ เดี๋ยวมาดูอันที่6ไม่รู้ว่าใช่อยู่ตรงนี้หรือเปล่านะ โอ้โหหลุมปลานิลขนาดใหญ่เลย โอ้โห หลุมปลานิลขนาดใหญ่เลยตรงนี้ โอ้ไม่ใช่ตรงนี้นะ แต่หลุมปลานิลขนาดใหญ่มากตรงนี้ ดูไปเรื่อยๆครับหาไปเรื่อยๆจำไม่ได้ครับ โอ้โหหลุมปลานิลเยอะมาก หลุมปลานิลเต้าตาควีน นี่ฮะอันที่6ครับผม หมายไว้นะครับ แต่บางทีก็จำไม่ได้ครับผม โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่า จะเป็นยังไงนะ อันนี้จมน้ำนะครับไม่รู้ว่า มีตัวหรือเปล่านะครับ โอเคมาดูกัน ไม่กระตุกกระติกนะครับแต่ว่า น่าจะไม่ครับผม ซ็อกเกอร์ <laughs> น้ำลึกครับผมตรงนี้ลึกมาก โอ้ น้ำลึกมากครับผม ไม่มีฮะ ไม่มีครับผม อันนี้ไม่มีติดแค่ซ็อกเกอร์นะครับแล้วก็ปลาอะไรไม่รู้ครับ ตายหนึ่งตัวครับผมตัวเล็กครับผม น่าจะเป็นปลาสลาดครับผม น่าจะเป็นปลาสลาดตัวเล็กหนึ่งตัวครับ เดี๋ยวซ็อกเกอร์ออกก่อนครับ โอ้ย อันนี้เป็นสีน้ำเงินนะ ดูแจ่มแจ้งเห็นแต่ไกลเลย แต่เหลือเชื่อไม่มีนะไม่ติดนะอันนี้ โอเคเดี๋ยวเก็บก่อนครับผมไปดูอันที่7กันครับ นี่ตอนนี้ก็อยู่ใต้สะพาน โอ้น้ำลึกมาก ถึงคอเลยอะ โอ้ย เป็นใต้สะพานนะครับ พม่าจะมาหากินช่วง หยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วเราจะดักเดี๋ยวรอบหน้าเราค่อยมาดักวัน จันทร์นะครับ จันทร์ถึงศุกร์นะครับ โอเคเดี๋ยวดูกันถัดไปครับผม บริเวณแถวนี้ที่จริงสวยนะครับแต่ว่าวันนั้นที่ผมมาดักนะครับมันมีพม่า ต่างด้าวหากินอยู่นะครับ วางข่ายอยู่ผมก็เลยไม่ได้ดักครับเป็นที่น่าเสียดายครับผม เพราะตรงนี้เป็นเวิ้งเข้าไปนะครับสวยนะครับ สำหรับปลาช่อนนะครับแล้วก็ปลานิลนะชอบอยู่นะ เสียดายครับผมวันนั้น ดูกันยังอยู่ไหม ยังอยู่นะครับไซยังอยู่ เดี๋ยวขอแกะก่อนเนี่ย โอ้ยสลิดตาย ยา สองตัวเลย แต่โดยปกตินะครับปลาสลิดนะครับถ้าเกิดติดข่าย นะครับติดข่ายหรือว่าติด ไซนะครับ แค่วันเดียวนะครับ มันก็พองนะครับปลาสลิดเป็นปลาเนื้ออ่อนครับ ตายง่ายครับผม แค่ปลาสลิด โอเค ดูกันครับนอกจากปลาสลิดแล้วยังมีปลาอะไรอีกบ้างนะ ไม่มีฮะ ตายสองตัว โอ้ยังปลานิลอยู่นะครับ ที่รอดอยู่นะ อันนี้ค่อยเอาไปทำเหยื่อปลาไหลนะครับเนี่ยปลานิล เนี่ย ใช้ได้อยู่สนิทก็ตัวนี้ยังแข็งอยู่ ยังได้อยู่ใช้ได้อยู่ตัวนี้ก็น่าจะเพิ่งตาย เนี่ยปลานิลก็ยังเป็นครับผมนะครับ โอเคครับผมถือว่าใช้ได้อยู่ครับนะครับ เดี๋ยวเอาใส่กระสอบก่อนนะครับ ดูอันถัดไปครับอันที่ 7รู้สึกว่า แต่ว่า มันอยู่ตรงไหนแล้วจำไม่ได้